เมื่อเราต้องได้หยิบ Grakk tank สาย support จะเกิดอะไรขึ้น จะโหดแค่ไหน จะมันแค่ไหน มาดูกันเลย สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับทีมงานชบาไทยในเกม อาร์ โอ วี ครับผม เช่นเคยครับกับคอนเทนต์เล่นยังไงให้ขึ้นคอนครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นแท้งสาย support ดูนะครับ ก็ตามหัวคลิปที่ขึ้นข้างต้นแล้วครับ ผมจะมาเล่น Grakk ครับ tank สาย support ครับตัวนี้ครับ โอเคครับตรงนี้ครับเราก็ได้เข้ามาอยู่ในโหมดเลือกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ กดเพิ่มความเร็วคลิปไปไวๆตรงที่ เริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรามาดูตัวแรกของฝั่งเรากันเลยนะครับ ตัวแรกของฝั่งเราจะเป็นแวนครับ carry ครับ ตัวที่สองจะเป็น Grakk ครับ tank สาย support ของผมเล่นเองนะครับ ตัวที่สามจะเป็น mage ครับทิวเลนครับ ตัวที่สี่จะเป็นลูบุครับ แล้วก็ตัวที่ห้าจะเป็นเซริก้าครับ จะเป็น carry ฟาร์มนะครับ carry ป่าครับ ในเกมนี้มาดูทีมฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ตามรูปข้างต้นเลยครับ โอเคครับทุกคนครับ เกมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ เช่นเคยครับทุกคนครับ ตรงนี้นะครับผมจะขออนุญาตงดการใช้เสียงในการบรรยายนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียอรรถรสในการรับชมของทุกคนนะครับ เชิญชมครับทุกคนครับ
The hunger is real.
ฝากดูว่าแข่ง
First blood.
Come closer. Nom nom nom.
I'm on it!
An enemy has been defeated.
Finger licking good.
Has been defeated.
Time to feed. Get in my belly!
อ่ามึงร้อยที่กูทำไม
The hunger is real. Come closer.
ไป
Nom nom nom. Finger licking good. Oh, obliterate!
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Time to feed.
An enemy has been defeated.
Get in my belly!
ไม่บอก
Get over here!
Kratos has been defeated.
Nom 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 nom.
Ultimate!
โอ้
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ที่นี่ไปแบบนี้
Finger licking good.
Your team has destroyed a tower.
The hunger is real. Oh, obliterate!
An enemy has been defeated. You have been defeated.
Toast.
เย็ดมา
Your team has destroyed a tower.
เอามา
Ooh.
อ๋อ
An ally has been defeated.
ถอยถอยก่อน
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
Attack the enemy tower!
An ally has been defeated.
บ่ได้
Onslaught.
กูดาวแล้วพอดี
Double kill. An enemy has been defeated.
มันเป็นร่างฮอนโลเลยเป็นร่างใช้หน้ากากฮอลโลอันเดียวเป็นร่างควบคุมฮอนโลเลยนะ
Your tower has been destroyed.
Nom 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 nom.
ลงเลยเลยเลย
Finger licking good.
Enemies on Sage Golem!
Get in my
นานโอ้โห
The great dragon has been summoned!
Get over here! Oh, obliterate!
You have defeated an enemy! Ultimate down!
The hunger is real.
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
Come closer.
An enemy has been defeated.
Ultimate. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ยุบไม่สียิงเลย
Victory!
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเกมที่บอกว่าไม่ตึงเท่าไหร่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมเล่น Grakk ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ ฝากทุกคนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้รับ เอ็ม วี พี แต่ก็ช่วยเหลือทีมได้ไม่มากก็น้อยครับ วันนี้ครับได้อันดับที่สามครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานชบาไทยเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ